สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพริกอองฟอง ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดประเทศเกาหลีใต้เป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะลมแรงนะคะ เป็นพิเศษเลยมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรอฝนตกสักพักหนึ่งนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศของชนบทในฮวาซองกันค่ะ บรรยากาศต่างจังหวัดนั้นนะคะ แตกต่างจากบรรยากาศในเมืองหลวงอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างที่เราอาศัยอยู่ในเขตฮวาซองนะคะ ค่อนข้างเงียบสงบไม่วุ่นวายค่ะส่วนตัวเรานะคะรู้สึกชอบกับบรรยากาศต่างจังหวัดค่ะ เพราะมันทำให้รู้สึกนิ่งนะคะ ไม่วุ่นวาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่จะเหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับที่พักนะคะ หลายคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าค่าที่พักในโซลแพงขนาดไหนนะคะ ยิ่งถ้าใกล้ตัวเมืองค่าที่พักอาจจะสูงถึง หกแสน วอน ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนเลยค่ะ สำหรับการเช่าที่พักในต่างจังหวัดนั้นแน่นอนว่าถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเขตฮวาซองนะคะ ที่พักตั้งแต่ราคา สองแสน วอน ก็ประมาณ หกพัน บาทขึ้นไปค่ะ เห็นได้ชัดว่าค่าเช่าถูกกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวค่ะส่วนรถเมล์นะคะ ตามต่างจังหวัดนะคะ จะมีบริการไม่เหมือนกันค่ะ อย่างในเขตฮวาซองนะคะ บางสายให้บริการถึงแค่สี่ทุ่มเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นต้องใช้บริการแท็กซี่ค่ะ ชาวบ้านนะคะที่อาศัยอยู่ในย่านนี้นะคะ ต่างก็พากันทำการเกษตรนะคะ บ้างก็ทำฟาร์มวัวค่ะ ผลไม้นะคะที่ปลูกในแหล่งย่านนี้ก็จะเป็นพุทราค่ะทุกคน ก็จะเป็นลูกพลับนะคะ ยิ่งเป็นเกาลักนะคะ นี่เต็มไปด้วยป่าเกาลักเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะแถวนี้ สองฝั่งข้างทางแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยไม้ประดับนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะเบ่งบานสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่เมื่อเข้าหน้าหนาวนะคะ ดอกไม้พวกนี้ก็จะร่วงโรยไปค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มายังเขียวอยู่เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เหลืองอลามไปทั่วทุ่งแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแต่ก็มีห้างสรรพสินค้าและสถานบันเทิงอยู่บ้างนะคะ แต่ก็คงไม่มากเท่ากับโซลค่ะ ต้นข้าวเขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ตั้งต้นเรียงสวยงามนะคะ ไม่มีล้มเลยค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวเขาก็เก็บเกี่ยวง่ายนะคะ ใช้รถแป๊บเดียวเสร็จค่ะทุกคน ส่วนตัวฟางก็จะม้วนเป็นก้อนๆเอาไว้ให้วัวค่ะ
นี่ขุด
เออ
ขุดเป็นหลุมลงแล้วผ่าเขา
เออ
เราพักลงเลย
เขาอยู่ได้ยอดอะ
เราพักลงใส่เลย
คนหนึ่งส่งไปอิสราเอล คนหนึ่งไปไต้หวัน อีกคนส่งกลับไทย
โอซิว แต่ไต้หวันพูดว่าไงพี่
คนส่งกลับไทย ไต้หวันนะ
บออ้ายนี่ แปลว่าฉันรักเธอจ้า
ง่าย
จิ้มแจ่วแท้ว่ะ
ใบเดียว
โอ้ ไม่มีอะไรเก็บแน่นอนเลยนี่สภาพนี้
เขาเก็บแล้วรุ่นนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพริกนะคะ พริกแดงใหญ่ค่ะ
ไหนหักกองหักกองเลย
เดินมาจนถึงป่าเก่าลักแล้วนะคะทุกคนไปดูต้นเก่าลักกันค่ะ นี่แหละค่ะต้นเก่าลักของเรา พอได้เวลาช่วงที่เราจะเก็บเก่าลักลูกเกาลักก็จะแตกเห็นเม็ดอยู่ข้างในนะคะ บางทีก็ร่วงลงมาบนพื้นค่ะ เราสามารถที่จะเก็บไปต้มหรือว่าไปคั่วได้เลยนะคะทุกคน อุปกรณ์นะคะที่เตรียมมาเก็บเกาลักนะคะ ต้องมีที่คีบนะคะ ไม่งั้นหนามเขาจะทิ่มที่มือเราได้ค่ะ รองเท้านะคะก็ต้องใส่เป็นรองเท้าผ้าใบมานะคะ ไปดูสาวสวยโชว์วิธีการเก็บเกาลักให้ดูค่ะทุกคน
ได้ไหมไม่ได้ได้แต่เปลือกมันนั่นน่ะ
นี่ไงมัน ตกแล้ว
มันร่วงแล้ว
เตยว่า ไม่เอาหรอก กล่องลงมา
มาดูกันค่ะ ว้าว เกาลักนะคะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เหมือนปีแรกๆที่มานี่ได้เยอะมากๆ แล้วก็ลูกโตกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะมีคนมาเก็บล่วงหน้าเราไปก่อนแล้วนะคะ ที่เหลือๆก็พอมีให้เก็บได้ไปต้มกินกันค่ะ แถบนี้ก็จะเต็มไปด้วยป่าเกาลักนะคะทุกคน จริงๆเนี่ยเราไปเก็บมั่วซั่วไม่ได้นะคะ บางเขตก็จะมีเจ้าของนะคะ บางที่เขาก็ปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะเก็บไปขายค่ะ ร่วงหล่นลงเต็มพื้นเลยค่ะ แล้วก็เก็บๆไปนะคะ ถ้ายิ่งฝนตกลงมาโดนแล้วเนี่ย จะมีหนอนเข้าไปแทะแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในตัวเกาลักนะคะ เวลาเราเอาไปต้มแล้วเราแกะเม็ดออกมาก็ข้างในจะมีแต่หนอนค่ะทุกคน แถวนี้ยุงเยอะด้วยนะคะเนี่ย อากาศก็เริ่มเย็นมาแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนนี่เยอะมาก เดี๋ยวนี้แทบจะไม่เหลือร่องรอยให้เก็บเลยค่ะ ปีนี้ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ค่อยสวยแถวโรงงานจะลูกโตกว่านี้ค่ะทุกคนลูกใหญ่มาก
ปีนี้น้อยจริงๆเลย
ข้างในเนี่ยถ้าจะเยอะนะคะเนี่ยลงทุนมุดเข้าไปกันเลยทีเดียว ถ้าว่าจะเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยดูจากลักษณะการคีบเอาคีบเอาจ้า
โอ้เยี่ยมยอดพวกคุณเข้าป่าได้เห็ดมาสองดอก
เธอไปดูเขาอยู่ข้างทางเนี่ย แต่เธอเข้าไปในป่า
ว่าเขาเข้าไปดูขี้ <laughs> เจอแต่ขี้
เจอของดีเข้าให้แล้ว
<laughs> กำลังบุบเลย
ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ
มันลุกๆมาก เพิ่งมา
อืม
แถวนี้นะคะเขาก็จะมีโรงสีข้าวเหมือนบ้านเราด้วยค่ะทุกคน ส่วนมากก็จะขึ้นเป็นของ เอ็น เอช กันหมดเลยค่ะ ผู้คนนะคะในชนบทแถวนี้ส่วนมากก็จะนิยมเป็นปลูกข้าวกันค่ะ สภาพบรรยากาศแถวๆนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยค่ะทุกคน และดูไม่วุ่นวายนะคะ ผู้คนชนบทแถวนี้นะคะ พื้นที่ว่างส่วนใหญ่เขาจะทำการเพาะปลูกทำการเกษตรกันค่ะ
잘 나와? 우리 잘 나왔어?
นี่
응? <laughs> 이
เดินเดินอยู่ดีๆทำเอาเราตกใจมากๆเลยค่ะ ลุงท่านหนึ่งก็เข้ามาถามนะคะว่าเดินมาเหรอ เดินมากันเหรอ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเราก็ตอบว่าใช่ค่ะ
มันไม่ใส่แมสจะจับมันเลยอะ
เดินเดินมาเจอต้นพุทราค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ คือมันอยู่มันอยู่ข้างนอกคือของเราใช่ไหม
อร่อยกันไปตามระเบียบนะคะทุกคน พลบค่ำแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน สงบไม่วุ่นวาย ไม่ต้องพบเจอกับผู้คนเยอะๆนะคะ ตึกข้างหลังสูงๆนะคะ จะเป็นตัวเมืองค่ะทุกคน เวลาเราต้องการจะซื้อของนะคะ หรือไปตลาดนะคะ เราก็เรียกแท็กซี่หรือนั่งรถเมล์ไปก็ได้ค่ะ จะมีร้านขายของไทยด้วยนะ แถวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ในเขตชนบทนะคะ กลุ่มคนชาวเกาหลี ในบางพื้นที่เขาก็จะทำการเพาะปลูกทำการเกษตร ไว้เก็บเกี่ยวกินนะคะ ในหน้าหนาวแล้วก็ทำการขายเป็นบางส่วนค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นฟางนะคะ ที่เขานำมาม้วนอัดแน่นเป็นก้อนใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะ ของการใช้ชีวิตต่างจังหวัดในเกาหลีนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ใครที่กำลังคิดวางแผนจะมาอยู่เกาหลีแบบยาวๆ จะต้องพิจารณานะคะ ปัจจัยทุกอย่างให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะหากจะย้ายที่อยู่ต้องมีขั้นตอนและค่าใช้จ่ายพอสมควรค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการมาเรียนและต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมและค่าใช้จ่ายส่วนตัว ขอแนะนำว่าให้อยู่ในโซลนะคะ เพราะหางานได้มากกว่า แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำพริกอองฟองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ